สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องครูปานพาสร้างสื่อนะครับ วันนี้มีผลไม้นะครับ ราชาแห่งผลไม้นะครับ มาชิมกันนะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทอง วันนี้มีทุเรียนหมอนทองนะครับ เม็ดใหญ่ ๆ นะครับ นี่นะครับ เม็ดใหญ่ ๆ เลยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เข้าสู่ฤดูนะครับ ในภาคใต้นะครับ แต่ทุเรียนนี้นะครับมาจากจันทบุรีนะครับ ก็ทุเรียนเมืองจันทร์นะครับ ก็ไม่ต้องถามเรื่องราคานะครับ เพราะว่าไม่ใช่ฤดูกาลก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะชิมนะครับ ขออนุญาตเล่าความหลังสักหน่อยนะครับ ตัวเองนะครับ จะเป็นคนในสมัยเด็กนะครับ เพิ่งเคยกินทุเรียนนะครับ เพิ่งเคยกินทุเรียนมากินเป็นนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อก่อนตั้งแต่เล็กนะครับ จนถึงโตนะครับ ไม่เคยกินทุเรียนเลยนะครับ ที่บ้านมีที่ยะลานะครับ เมื่อก่อนเคยอยู่ยะลานะครับ 19 ปี อยู่ที่ยะลานะครับ ก็จะมีสวนทุเรียนนะครับ เวลาใครปอกลูกทุเรียนนี่ครับ จะวิ่งหนีเดินหนีตลอดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะกินเป็นนะครับ <laughs> มากินเป็นตอนที่อีก2 ปีที่แล้วนะครับ เพิ่งเริ่มกินทุเรียนเป็นนะครับ เมื่อก่อนกลัวนะครับ ได้กลิ่นก็วิ่งหนีหมดแล้วนะครับ อย่าว่าแต่กินเลยครับ ได้กลิ่นก็วิ่งหนีนะครับ ได้กลิ่นก็วิ่งหนี ก็ใน2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาเริ่มจากทุเรียนที่แข็งๆนะครับ ทุเรียนแข็งๆนะครับ ลองกินดูนะครับ ก็กินแล้วไม่มีกลิ่นอย่างที่คิดนะครับ มีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มกินแบบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ก็ติดใจเลยนะครับ จากนั้นก็ ครับติดใจก็เลยซื้อมานะครับ วันนี้ก็เลยจะมากินให้ดูนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ทุเรียนหมอนทอง นี่ครับ เนื้อนะครับ น่ากินมากนะครับ ช่วงนี้ใครปลูกทุเรียนนะครับ ก็น่าจะมี นะมีรายได้ดีนะครับ นี่ครับ หวานมากครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าฟินขนาดไหน <laughs> นี่ครับ ราชานะครับ ราชาแห่งผลไม้ครับวันนี้กินผลไม้กันบ้างนะครับ หลังจากกินพวกอาหารอีสานนะครับ นี่ครับ มาเลยครับเพื่อนๆ ยกเลยนะครับ <laughs> เนี่ย ขออนุญาตยกจานออกนะครับ นี่ครับ หวานมากครับ นึกถึงตอนเด็กแล้วนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมากล้ากินนะครับ ตอนเด็กนี้ครับได้กลิ่นนะครับ จะวิ่งหนีเลยนะครับ จะไม่เข้าใกล้เลยนะครับ บ้านจะมีบ้านแล้วก็จะมีต้นทุเรียนอยู่ติดกับบ้านเลยครับ แต่ก็ไม่กินครับ <laughs> มีน้าด้วยนะครับ น้าก็จะไม่กินด้วยเมื่อก่อนนะครับ ตอนเด็กๆ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ แกทานได้ยังครับ <laughs> หรือว่ายังไม่ทานเหมือนเดิมนะครับ เลอะเทอะหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> ทานทุเรียนนะครับ หวานมากครับ ดูเมล็ดด้านในครับ เมล็ดเล็กนะครับด้านใน เนื้อเยอะมากนะครับ อิ่มเลยนะครับ <laughs> อย่าให้เหลือนะครับ ดูได้หมด <laughs> สุดยอดครับเมนูวันนี้นะครับผลไม้ราชาแห่งผลไม้นะครับทุเรียนหมอนทอง ลองหามาทานดูนะครับแต่แนะนำนะครับให้ทานช่วงฤดูนะครับ <laughs> จะ ราคาจะไม่แพงนะครับ ช่วงนี้ด้วยความอยากนะครับ ด้วยความอยากแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องนะครับ ก็คลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับลองติดตามกันดูนะครับว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมา ทานกับท่านผู้ชมอีกนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ